สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Boei SoGood วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนมาทำผมลอนด้วยที่หนีบผมไฟฟ้าแบบนี้นะคะ ลอนที่หนีบผมแบบนี้สามารถทำลอนได้นะจ๊ะ อุณหภูมิที่เราใช้ก็คือหนึ่งร้อยแปดสิบองศานะคะ เป็นไฟกลางๆที่ ไม่แรงเกินไปแล้วก็ไม่เบาจนเกินไป วิธีการนะคะ นี่เราอยากให้เป็นลอนช่วงไหนแล้วเราจะทำแบบม้วนเข้า ให้ชันที่หนีบผมแบบนี้นะคะ แล้วก็ ค่อยๆบิด ค่อยๆรูดลงไป เราจะแบ่งผมในแนว ตรงแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะให้ลอน เขาสวย ลอนเขาจะ ออกมาสวยมาก ถ้าเราแบ่ง เป็นแบบเนี้ย ลอนมันจะไม่ไปด้วยกันนะคะ มันจะไม่สวย เดี๋ยวเราม้วนไปเรื่อยๆ ชันเครื่องหนีบผมนิดนึง แล้วบิด ค่อยๆบิด ค่อยๆดึงนะคะ ทำไปทีละข้างเลยนะคะ เราจะแบ่งผมประมาณนี้นะคะ ต่อมาเราก็จะมาทำข้างนี้นะคะ ทำเหมือนกัน เริ่มจากการแบ่งผมก่อน แบ่งตรงลงมาประมาณ นี้น้อยไป ประมาณนี้นะคะ ข้างนี้เราจะ จับแบบนี้แล้วก็ม้วนเข้า การเอียงองศามีผลต่อลักษณะการม้วนนะคะ เห็นไหมคะผมมันก็จะม้วนเข้าเหมือนกันทั้งสองฝั่ง แล้วเราก็ทำช่อต่อไป ชันแบบนี้เหมือนเดิม แล้วก็ค่อยๆม้วน ม้วนให้สุดถึงปลายเลยนะคะ อันนี้ช่อกลางๆแล้วเราอาจจะเปลี่ยน เปลี่ยนมุมให้มันม้วนเข้าม้วนออก ให้มันม้วนสลับสลับกันไปนะคะ ผมเราจะได้มีวอลลุ่มจะได้สวย เราทำแบบนี้ไปก่อนนะคะ ทำให้ทั่วหัวเลย โอเค หมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราแต่งหน้าม้ากันก่อน ผมหน้าม้าเริ่มยาวนะคะ เดี๋ยวเราก็จะ บีบดึงเข้ามาข้างๆ บีบลงแล้วก็ม้วน หักลงนิดนึง ไปข้างไม่ได้ แล้วก็แต่งให้มันเป็นหน้าม้าสวยๆแล้วกัน เสร็จแล้วนะคะเราก็จะ เอามือนะคะสางผม ให้ลอน แตกนะคะ จะได้ฟูๆ จะได้ ดูมีวอลลุ่มหน่อย เอามือสางๆไปนะคะ ม้วนๆไป แบบนี้ ใช้มือจัดแต่งลอนให้สวยงามนะคะจนกว่าเราจะพอใจ นี่มันไม่สวยอะ มันม้วนแล้วมันไม่สวยต้องแบ่งออกจากกันให้มันฟูๆหน่อย นี่ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับผมลอนของเรา ใช้วีวีก่อน เออใช้วีวี อย่างนี้สวยกว่า นี่ก็เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับผมลอนของเรา ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ เดี๋ยวจะมาสอนทำผมเรื่องอะไรนั้น เดี๋ยวเราติดตามกันได้เลย กดกระดิ่งกิ๊งๆด้วยนะ บ๊ายบาย